โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย โอ้โหมองไม่เห็นเลยมันมืดอ่ะ
โอ้ตาแล้วหล่อ
เอาเสียบไฟเลยเสียบไฟเลย
หล่อในที่มืดไงหล่อที่มืด
หล่อในที่มืดอ่ะส่งเสียงหน่อย
หล่อในที่มืดแหม
บอกเสียบไฟเลยจะได้มองเห็น
นี่แหละ
สวัสดีครับ
หล่อ
เพื่อนๆชาว Socialcam
สวัสดีครับสาวเชียบแคม
อันนี้
สวัสดีเซียวเชียบแคมเดี๋ยวขึ้นหมด
อาจจะ เห็นหน้ามืดลงไปหน่อยนะครับไม่เห็นแล้วครับสุดแล้วเนี่ยสุดแขนแล้วครับ
เดี๋ยวใจเย็นไว้ลงก่อนนะ
ใจเย็นเดี๋ยวต๊อปไว้ก่อนต๊อปไว้ก่อน ลงมาเถอะครับมีอะไรมาคุยกันข้างล่างครับ อย่าปีนขึ้นไปเลยครับมันสูงครับ
ประชดครับ
ครับ
ผมประชดไม่หลอกกิจครับ
หลวงพ่อเจ้าวาดให้อภัยหมดแล้วครับลงมาเถอะครับหลวงพี่ เบาะยางครับเบาะยางเบาะลมมายังครับ
กระดานครับกระดาน
เอาค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับสายไฟนะครับสายไฟระวังนะครับ
ระวังพระล่วงนะครับ
ครับระวังพระร่วงนะครับ
โอ้โหเช่าในเกรงใจพระอยู่หมดเลยนะเนี่ย รอเช่าเก็บตัวไปเนี่ย
เต๋อพี่ชายมึงเก็บกดปะเนี่ย
ร้อง
นี่ถ่ายเป็นหลักฐานนะครับ ผมมองไม่เห็นเลย
นี่แหละ
นี่ถ่ายเป็นหลักฐานนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ทำงานเดี๋ยวจะหาไม่ทำงาน
เดี๋ยวจะหาไม่ทำงานอีกอ่ะรับหน่อยพี่
อ๋อไม่ได้ครับวันนี้เขาให้ผมไปเป็นตากล้องครับ เดี๋ยวมือสั่นครับ
เดี๋ยวมือสั่นนะ
อ๋อมือสั่นแล้วเนี่ย
ผลงานครับผลงาน
มาแล้วครับผลงานครับไฟมาแล้วครับ เห็นไหม
เขาคงจะนึกนะแม่บ้านกับเอ๊ะ ผู้หญิงกับป้าทำงานด้วยกันเลยนะเนี่ย
เบาๆเบาๆเบาๆทำงานเดี๋ยวเขาใช้บอกว่า
เดี๋ยวนะ
ใช้แต่ กิริยาวาจาอย่าเสียงดังเอา เหล็กจะหล่นโดนหัวตากล้องแล้ว
ลงมาเดี๋ยวลงมาลงมาลงมา
นี่มองชัดตรงนี้ ขอเชิญร่วมพิธียกฉัตรสู่ยอดเจดีย์ วันอาทิตย์ที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2558 ไหน ยกมือกัน ยกมือกันบ๊ายบายกัน ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ไปได้
ชื่ออะไรครับ
ไปได้
กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
สยามมาบอกไปดิ
ทำอะไรเนี่ย ตอนนี้ทำอะไร ทำอะไร มองกล้องเนี่ย ตอนนี้ทำอะไร ตอนนี้ทำอะไรอยู่ ฮะ ช่วยอะไรนะ อ้าว เสียงอะไรอ่ะ นี่แสงไฟชัดๆรอจัดจะ
หล่อจัดจ้า
เตยไปเอากำมังมาสิ เอากำมังหลงลุงมา ไหนใบเตยอาสยามเต้นยังไง ไหนลองเต้นให้หลงลุงดูดิ
นั่นหนกแล้วนั่นโหนก เดี๋ยวลืมเข้าแป๊บอ่ะ ฟ้าไปตีออกไปเขานี่อะไรต่ออะไรมั่ง